สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาเปลี่ยนเบอร์นะครับ เบอร์มือถือหรือเบอร์โทรศัพท์ใน LINE นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนหรือแชทหายนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับท่านไหนเคยสมัครเบอร์เก่าและเบอร์นั้นไม่ได้ใช้งานแล้ว หรืออยากจะเปลี่ยนไปอีกเบอร์หนึ่งที่เรามีณปัจจุบันนะครับ ให้ก็ให้เรามาที่หน้าหลักแบบนี้นะครับ จะเจอแบบผมเนี่ยหน้าหลักนะครับ แล้วก็ไปที่รูปฟันเฟืองด้านบนครับ ขวามือนะ เราคลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ คราวนี้ให้ไปที่ Account นะครับ หรือบัญชีนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น Account นะครับอ่าแล้วเราจะเจอหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้หรือ phone number นะครับ เขาจะเขียนว่าให้เรา change หรือเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น change ถ้าเป็นไทยก็เปลี่ยนนะครับ ให้เราคลิกไปที่เปลี่ยนครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาจะมีหมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ เป็นเบอร์เบอร์เก่านะครับ คราวนี้เรามีเบอร์ใหม่แล้วใช่ไหมครับ ให้เรากรอกเบอร์ใหม่ไปครับ พอเรากรอกเบอร์ใหม่ไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับ เขาให้เรากดถัดไปนะครับ หรือต่อไปนะครับ ก็จะเจอนะครับ เขาจะให้เรา verify phone นะครับ หรือเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เรานะครับ ให้เราใส่เข้าไปนะครับ สี่ ตัวนะ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดยืนยันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์นะครับ หรือเบอร์มือถือใน LINE นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆครับ ผมไม่ยากเลยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าการเปลี่ยนแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงว่าเพื่อนใน LINE จะหายไหมหรือแชทหายไหมไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็คุณผู้ชมท่านไหนนะครับกำลังมองหาวิธีการนะครับ เปลี่ยนเบอร์โทรใน LINE นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนหรือข้อมูลในบัญชีเก่าจะหายไปนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูกันได้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆครับผมคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ คิดว่าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ อยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมหรืออยากให้ผมรีวิวอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ